อะไรครับ
อันนี้ผัดข้าวก่อน
ผัดข้าวก่อนนะครับ
ก็จะใส่กะปิลงไปครับ
<coughs> ครับ ใส่
หอมซอยครับ
หอมซอยครับ
แล้วก็ข้าวปรุงรสนะ
อันนี้คืออะไรครับ
เป็นซอสปรุงรสนะครับ
ซอสปรุงรส
ใส่น้ำตาลลงไปด้วย
น้ำตาล
ครับ
พริกไทยครับ
ข้าวนะครับ
ลงข้าวนะครับ ตามด้วยมะม่วงซอยนะครับ
ค่ะ
ไข่
ตัว
ถั่วฝักยาว
ยาว
พริกซอย
ค่ะ
มะนาว กุ้งหวาน
ค่ะ
กุ้งนี่กุ้งอะไรครับ
เป็น กุ้งกุลาตัวเล็กนะครับเป็นกุ้งทอดครับกุ้งแห้งทอด
กุ้งแห้งทอด
ค่ะ
ครับ ตามด้วยผักชีนะครับ อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นข้าวแดงมันปูค่ะ
ข้าวแดงมันปู
ใช่ค่ะ
ต้องไปทำมาก่อนถูกไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะ สีมันจะมาอย่างนี้เลย
อ๋อ
หุงปนกับข้าวกล้องมะลิ
อะไรกับข้าวกล้อง
ปนหุงปนกับข้าวกล้องมะลิใช่ค่ะ
ปนกับข้าวกล้อง หุงปนกับข้าวกล้องมะลิ
ใช่ค่ะตัวนี้เนี่ยจะเป็นข้าวกล้องมะลิอย่างเดียว
โอเคครับ
ตัวนี้เราหุงกับขมิ้น เอาขมิ้น
ข้าวกล้องมะลิหุงกับขมิ้น
ค่ะ เอาขมิ้นไปปั่นแล้วก็มาหุงข้าว
เอาขมิ้นไปปั่นแล้วก็มาหุง
ตัวนี้จะเป็น ข้าวดอกอัญชัน คือเอาดอกอัญชันไปต้มน้ำ
ข้าวดอกอัญชัน ดอกอัญชันไปต้มน้ำ
แล้วก็กรองเอาแต่น้ำมา
กรองเอาแต่น้ำมา
สำหรับหุง ค่ะ อันนี้จะเป็นผักใบเขียวก็จะมีพวกใบยอใบชะพูใบขมิ้น ใบกระพังโหมคือจะรวมอยู่ในนี้หมดเลย
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นตะไคร้นะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาว
ครับ
อันนี้จะเป็นส้มโอ
ครับ
มะม่วงค่ะ แล้วก็อันนี้ดอกดาหลา
ดอกดาหลา
ใช่ค่ะ
มีเฉพาะที่นี่ป่ะครับ
มันมีต้นอยู่นะ น่าจะมีที่นี่นะที่อื่นยังไม่เคยเห็นเขาใส่กัน
รสชาติประมาณ
มันจะออกเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมะนาว
ครับผม
มะพร้าวคั่ว
ครับ
งาดำป่น
งาดำป่น
ค่ะแล้วก็กุ้งแห้งป่น
กุ้งแห้งป่น
นี่เป็นข้าวพองข้าวพองนี่จะเป็นข้าวกล้องข้าวกล้องที่เราหุงเนี่ยนะคะแล้วก็เอาไปตากแดด
ข้าวพอง
ใช่ค่ะ
ข้าวกล้องตากแดด
ใช่ค่ะแล้วก็เอามาทอด
แล้วก็มาทอด
ค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพริกป่น
พริกป่น